สวัสดีตอน6 โมงเช้า ที่บ้านเรานะคะ วันนี้แม่เจ๊จะพาเพื่อนๆไปเก็บมะเขือเปราะ มาทำแกงอ่อมเนาะ ประมาณ6 โมงเช้าดูบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆดูบรรยากาศตอนเช้าๆที่ สวนของเรา ป่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บมะเขือเปราะกันนะคะ เดี๋ยวจะสายเนาะ มะเขือเปราะที่ปลูกเอาไว้อายุประมาณ3 เดือนเนาะ ปลูกตอนแม่เจี๊ยบมานะคะ ตัวนี้ก็ใช่นะคะ พวกเนี้ย ไม่ได้บำรุงอะไรเนาะ ก็เลยไม่ค่อยสวยนะคะ นี่ กำลังเริ่มทยอยติดลูก เก็บไปรอบที่แล้วประมาณ2 ลูก นี่นะคะ อันนี้เราตัดเมื่อกี้เนาะ เราเก็บไปเมื่อกี้นะคะ อันนี้เราเก็บก่อนหน้านั้นนะคะ ประมาณ2 ลูกเนาะ หมดแล้วนะคะ ต้นนี้ก็กำลังเริ่มทยอยติดอีกเนาะ โอ้ มีลูกไม่สมบูรณ์ด้วยนะคะ ลูกที่ไม่สมบูรณ์ก็มีเนาะ นี่ค่ะ กำลังเริ่มทยอยติด ไปต้นอื่นกัน ต้นนี้ ดูต้นนี้กัน ต้นนี้ออกเตี้ยๆหน่อยนิดนึงเนาะ วันนี้ลมแรงนะคะ บางวันก็ไม่มีลม แต่วันนี้รู้สึกลมแรงมาก มันคือมาเร็วแท้ ปกติเพิ่นมาสวยบ่แม่นบ่ นี่หาก็ 6 โมงครึ่งหนึ่ง
เพิ่นสิไปงาน
อ๋อ เพิ่นไปงาน เพิ่นก็เลยย่างอ้อมมาติ เออ นี่ก็แก่ เห็นบ่ น้อยๆ นี่ก็เริ่มแก่แล้วนี่ มันหลายๆ มันก็เลยแย่งกันเนาะ มึงแน่แม่ มันแต่อีตนเนาะ มึงแน่ เอาไปโลดเนาะนี่เนาะ
เออ เอาโลด จับถิ่มโลด
โอ้ย
สิไปดังไฟค่ะ
เบิ่งแน่นั่น ดู นี่ ต้นนี้มาเก็บไปรอบหนึ่งเนาะ มาเก็บไปรอบหนึ่งนะคะ ลูกโตกว่านี้ค่ะ ลูกโตกว่านี้นะ เล็กๆ ก็เก็บไปเนาะ หมดแล้วนะคะต้นนี้ ไปต่อต้นอื่นกัน อันนี้เป็นขึ้นฉ่าย ปลูกไว้ก็ไม่มีคนกินนะคะ น้องสาวปลูกเอาไว้ ไม่มีเมนูกิน โน่นอีกกระถางหนึ่งนะคะ ไม่ได้มาดูแล มารดน้ำเฉยๆ นะ อันนี้เป็นผักอีตู่นะ ก็คือแมงลักที่น้องสาวปลูกเอาไว้นะคะ ก่อนกลับ แมงลักแล้วก็ขึ้นฉ่าย <laughs> กำลังงามนะคะ ก็ปลูกเอาไว้พอได้กินเนาะ ฝั่งนี้ก็เป็นหน่อไม้ฝรั่งนะคะ มีอยู่สองต้น เดี๋ยวดูต้นนี้ <laughs> มะเขือต้นนี้มีไหม พอได้เก็บเนาะ พอได้เก็บทำกับข้าวนะคะ ไม่ได้ปลูกเยอะ เพราะว่าส่วนมากที่นี่จะเน้นเป็นปลูกพวกกล้วย ต้นกล้วย ตัดใบขาย ตะไคร้ แล้วก็จะเป็นข่า หมดแล้ว มีลูกเดียวนะคะ จริงๆ ก็มีอยู่ แต่ว่าลูกเขายังเล็กเนาะ พวกนี้ก็เอาเก็บไว้ก่อนเนาะ เอาเก็บไว้ก่อนนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นพริก ดูต้นนี้มีไหมเอ่ย จะได้กี่ลูกเนาะต้นนี้ ต้นนี้มีหลายลูกอยู่นะ มะเขือเนี่ย ดูสิ นี่ไงลูกแรก ลูกแรกแหกหมาน นี่ค่ะ ลูกแรกของต้นนี้นะคะ ดูลูกนี้ ปลูกเอาไว้ก็ได้ทำกับข้าวนะคะ ปลูกเอาไว้ก็มีมะเขือไว้ทำกับข้าวเนาะ ไว้เก็บทำกับข้าวนะคะ ไปทำแกงอ่อม แบบบ้านๆแบบคนอีสานเนาะ แกงอ่อม อุ้ยกำลังติดลูกเยอะนะคะเนี่ย กำลังติดลูกเยอะนะคะเนี่ย เห็นไหม เห็นไหมทางนี้ นี่เนาะ กำลังเริ่มทยอยติดดอกติดลูก ฝั่งนี้เห็นอยู่ ประมาณเท่านี้ก็เอา ด้านบน ต้นนี้ได้2ลูกเนาะ เก็บมะเขือเปราะทำกับข้าวตอนเช้าๆนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ด้านบนเนี่ยก็คือปลูกแบบไม่ได้ปลอดสารนะ ก็คือใช้ปุ๋ยเคมี2ครั้งนะคะ แต่ว่าไม่ได้ใช้เยอะนะคะ ประมาณ2ครั้งก็ถือว่าใช้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ปุ๋ยคอกเนาะ เจอแล้วนะคะนี่ เอ้า หักเลยกิ่งนี้ เอาแย่แล้ว <laughs> จับแรงเกินไปนะคะ โอ้ย หักเลย เนี่ย กำลังติดลูกด้วย กำลังติดลูกหนึ่งนะคะ 2ต้นนี้ได้กี่ลูก 3 4 5 โอ้ ต้นนี้ได้5ลูกนะคะ ลูกไม่ใหญ่นะคะ ลูกเล็กๆ ลูกเขา ยังเล็กอยู่นะคะ แต่ว่า ก็พอดีกินนะคะ กรอบๆ ถ้าเอาแบบ แก่ๆ ถ้าเอาแบบรอให้เขาโตพร้อมๆกันเนี่ย มันก็จะได้เก็บไม่พร้อมกันเนาะ ตัวนึงก็จะแก่แล้วนะคะ ถ้ารอให้เขา โตพร้อมกันก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขา ติดลูกไม่พร้อมกัน เพราะฉะนั้นเราก็ ค่อยๆทยอยเก็บไปนะคะ เหลือ4ต้นสุดท้ายแล้ว เหลือ4ต้นสุดท้ายนะคะ ต้นนี้ได้กี่ลูกเนาะ 2ฝั่งนี้ฝั่งนี้ เห็นไหม เดี๋ยวนะ ต้นนี้ได้แค่3ลูก 4ลูกกับฝั่งนี้นะคะ 4เนาะ โอ้ ดูต้นนี้ค่ะ ดู <laughs> ลูกงามเชียว นี่ เด็ดใบทิ้งด้วยเนาะ เพราะว่าใบเยอะนะคะ เริ่มแก่แล้วนะ รู้สึกว่าเริ่มแก่แล้วนะคะ ไม่ค่อยสมบูรณ์ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยคอกนะคะ ปลูกแบบ ให้เทวดาดูแลเนาะ ปลูกแบบให้เทวดาดูแลนะคะ ปลูกแล้วก็รดน้ำอย่างเดียว ก็ใส่ปุ๋ยเคมีสูตร2พลังแค่ครั้งเดียวเองนะคะ จำไม่ได้ว่าครั้งหรือ2ครั้ง น่าจะประมาณ2ครั้ง ประมาณ2ครั้งนะคะ ก็คือ รอบแรกเลยที่เราเอาลงปลูกแรกๆนะคะ โอ้ยดูต้นนี้ค่ะ ดูต้นนี้ ลูกยังเล็กอยู่เนาะ นี่ค่ะ แต่ว่าติดดอกเยอะมาก เนี่ยเริ่มไม่สมบูรณ์แล้ว เริ่มมีอะไรมากัดกินนะคะ มันไม่ได้แบบว่า ดูแลแบบฉีดป้องกันแมลงโน่นนั่นนี่เนาะ ปลูกแบบธรรมชาติ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็เลยไม่ได้คาดหวังให้ เขาสวยเนาะ มีอยู่ลูกหนึ่ง เก็บไปกินเลยนะคะ เดี๋ยวแก่ อันนี้เป็นผักบุ้งแก้วนะ ต้นนี้ล่ะ ไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ ดินไม่ค่อยดี ดินไม่ค่อยมีธาตุอาหาร ฝั่งนี้ดินไม่ค่อยมีธาตุอาหาร ดูก็รู้นะคะเนี่ย แล้วก็ปลูกแบบไม่ได้ใส่ปุ๋ยคอก ผืนดินของเราเนี่ยนะคะ ส่วนมากแม่แกปลูกแบบไม่ใช้ปุ๋ยคอกนะ เพราะว่ามันมีต้นทุนเยอะนะคะ หมดแล้ว ไม่มีแล้วนะคะ นี่ ดูนี่นะคะ พอได้กินเนาะ พาดูมะละกอต้นเตี้ยอีก นี่นะคะมะละกอต้นเตี้ย ก็คือเขาติดลูกแต่อยู่ตรงช่วงนี้นะ ติดลูกตั้งแต่อยู่ด้านล่างนะคะ ก็เก็บเก็บเก็บขึ้นมาเรื่อยๆ เก็บไปเยอะแล้วนะ เกือบ กี่ลูก 4 ลูก 5 ลูกเนาะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ติดขึ้นมาเรื่อยๆ มะละกอแก้วกลางดง อันนี้เป็นมะละกอแก้วกลางดง ผักบุ้งส้มตำ ไปเดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกินกันนะคะ วันนี้พามาเก็บมะเขือเฉยๆเนาะ มะเขือตอนเช้าๆนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอตัวไปทำกับข้าวก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ